สวัสดีค่ะ ดิฉันรัชดาพรแสนประสิทธิ์ค่ะ เป็นตัวแทนจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพิษณุโลกค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงการนะคะ โปรเจกต์เบื้องต้นค่ะ ประจำปีงบประมาณ 2567 ค่ะ ในประเด็นการส่งเสริมศักยภาพผู้นำการเปลี่ยนแปลง เพื่อพลิกโฉมการจัดการขยะมูลฝอยติดเชื้อและขยะอันตราย ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในพื้นที่ตำบลบ้านกร่าง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เราเล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาในเรื่องของการจัดการขยะค่ะ ปัจจุบันสถานการณ์การจัดการขยะโลกค่ะ เป็นสถานการณ์ที่เข้าขั้นวิกฤตค่ะ ในส่วนของประเทศไทยเองก็ติดท็อปในการสร้างขยะสูงสุดเป็นอันดับ 3 ของโลกค่ะ ซึ่งจากสถานการณ์ที่ผ่านมาเกิดโรคระบาดเกิดขึ้นค่ะ ส่งผลให้มีปริมาณขยะติดเชื้อค่ะจำนวนสะสมสูงสุดถึงเกือบ 40 ตันต่อวันค่ะ ซึ่งจากความสำคัญตรงนี้ พวกเราจึงอยากจะสร้างการตระหนักรู้แล้วก็การเห็นถึงผลกระทบในการจัดการขยะมูลฝอยติดเชื้อ แล้วก็ขยะอันตรายค่ะ จากครัวเรือน ซึ่งเป็นปัญหาการจัดการที่ต้องหาทางแก้ไขอย่างเหมาะสมและเร่งด่วนค่ะ การเก็บรักษา การคัดแยก การขนส่ง การกำจัด รวมไปถึงความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นทั้งต่อสิ่งแวดล้อมเอง และสุขภาพของบุคลากรที่เกี่ยวข้องค่ะ ซึ่งการจัดการขยะที่จะประสบความสำเร็จในชุมชนได้นั้นจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือค่ะ จากทุกๆหน่วยงานในท้องถิ่น สถาบันการศึกษา และสร้างการมีส่วนร่วมอย่างเข้มแข็งจากสมาชิกในชุมชนค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการเรานะคะ อันที่ 1 ค่ะ กระตุ้นการรับรู้และสร้างการมีส่วนร่วมในชุมชนด้านการจัดการขยะมูลฝอยอันตราย และขยะมูลฝอยติดเชื้อค่ะ ด้วยรูปแบบกระบวนการสื่อนวัตกรรมที่เหมาะสมค่ะ สร้างผู้นำด้านการจัดการขยะอันตรายและขยะติดเชื้อในชุมชนด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ส่งเสริมและยกระดับชุมชน Zero Waste Community ด้วยผู้นำการเปลี่ยนแปลง ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของชุมชน โดยมีสถาบันอุดมศึกษาและผู้ประกอบการเป็นพี่เลี้ยง การดำเนินการของโครงการเราค่ะ จะมีระยะเวลาในการดำเนินโครงการทั้งหมด 3 ปีค่ะ แบ่งการดำเนินงานออกเป็นกิจกรรมทั้งหมด 6 กิจกรรมตามระยะต่างๆค่ะ ในปีที่ 1 ค่ะ เราจะมีกิจกรรมที่ 1 และกิจกรรมที่ 2 ค่ะ กิจกรรมที่ 1 คือการเสริมสร้างสุขภาพความเป็นอยู่ที่ดีตามหลัก SDGs ในมิติสังคมด้วยการจัดการขยะค่ะ กิจกรรมที่ 2 เสริมสร้างศักยภาพด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการสื่อสาร และสนับสนุนการปฏิบัติงานค่ะ ในระยะที่ 2 คือปี 2568 ค่ะ จะเป็นในส่วนของกิจกรรมที่ 3 การออกแบบหลักสูตรและสื่อการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้านการจัดการขยะมูลฝอยอันตราย และขยะมูลฝอยติดเชื้อค่ะ กิจกรรมที่ 4 เราจะอบรมเชิงปฏิบัติการค่ายผู้นำด้านการจัดการขยะมูลฝอยอันตราย และขยะมูลฝอยติดเชื้อค่ะ ในปี 2569 จะเป็นในส่วนของกิจกรรมที่ 5 ค่ะ คือการเสริมสร้างศักยภาพ การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมแก่ผู้นำการเปลี่ยนแปลง เพื่อแก้ปัญหาในชุมชนค่ะ แล้วก็พัฒนาความเป็นอยู่ แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายค่ะ คือกิจกรรมที่ 6 ในการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการสำหรับแนวทางการพัฒนาข้อเสนอโครงการเบื้องต้นค่ะ ส่วนของกิจกรรมต่างๆ ที่ได้กล่าวไปแล้ว 6 กิจกรรมนะคะ จะมีภาพรวมโดยสรุปดังนี้ค่ะ เรามีอินพุตของโครงการคืออาจารย์ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพิษณุโลก ซึ่งมีความเชี่ยวชาญหลากหลายสาขาจำนวน 9 คนค่ะ มีงบประมาณในการดำเนินโครงการทั้งสิ้น 750,000 บาท ระยะเวลาในการดำเนินโครงการ 3 ปี เราพัฒนาความร่วมมือกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ค่ะ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล คลินิกในชุมชน ผู้นำชุมชนตำบลบ้านกลางในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ จากกิจกรรมที่ได้บอกไปเบื้องต้นค่ะ จะมีทั้งหมด 6 กิจกรรมค่ะ ซึ่งแต่ละกิจกรรมค่ะ จะมีระยะเวลาในการดำเนินการตามปีที่ได้บอกไปนะคะ ก็คือปีที่ 1 ค่ะ กิจกรรมที่ 1 และกิจกรรมที่ 2 ค่ะ ในส่วนของกิจกรรมที่ 1 ค่ะ เราจะศึกษาวิธีการและรูปแบบการจัดการขยะค่ะ แล้วก็จัดอบรมให้ความรู้แก่กลุ่มเป้าหมายค่ะในส่วนของกิจกรรมที่ 2 นะคะ เราจะออกแบบและสร้างสื่อเผยแพร่ความรู้ที่เหมาะสมสำหรับกลุ่มผู้นำการเปลี่ยนแปลง และพัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะสำหรับการเผยแพร่ความรู้นะคะ แล้วก็กิจกรรมที่ 3 ค่ะ การออกแบบหลักสูตรสื่อการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงค่ะ ตรงนี้นะคะ กิจกรรมตรงนี้เราจะใส่ในเรื่องของหลักสูตรที่เหมาะสม อย่างเช่นกระบวนการคิดต่างๆ ที่จะสามารถนำไปใช้แก้ปัญหาในชุมชนได้ และกิจกรรมที่ 4 ค่ะ เราจะนำหลักสูตรที่ได้ออกแบบแล้วนำมาอบรมเชิงปฏิบัติการให้สำหรับค่ายผู้นำค่ะ และกิจกรรมที่ 5 ค่ะ เราจะเสริมสร้างศักยภาพการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมแก่ผู้นำการเปลี่ยนแปลงค่ะ และกิจกรรมสุดท้ายนะคะ กิจกรรมที่ 6 คือการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการสำหรับแนวทางการพัฒนาข้อเสนอโครงการ ซึ่งกิจกรรมนี้เองค่ะ เราจะฝึกทักษะการเขียนข้อเสนอโครงการ แล้วก็ฝึกปฏิบัติตามแนวทางที่เขาได้เขียนข้อเสนอโครงการเข้ามา โดยมีเราซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ซึ่งเอาพุตที่เราคาดหวังว่าจะได้ก็คือในส่วนของชุดข้อมูลการจัดการขยะค่ะ แกนนำอาสาสมัคร รวมไปถึงแกนนำที่เกิดความรู้การมีส่วนร่วมมีทักษะในการปฏิบัติ ด้วยวิธีที่ถูกต้องตามหลักวิชาการค่ะ เราคาดหวังว่าเราจะได้สื่อนวัตกรรม สื่อประชาสัมพันธ์ที่จะเป็นเครื่องมือในการใช้ถ่ายทอดความรู้ในด้านการจัดการขยะค่ะ เราคาดหวังว่าเราจะได้ต้นแบบแพลตฟอร์มออนไลน์ หลักสูตรสนับสนุนผู้นำการเปลี่ยนแปลง ต้นแบบสื่อนวัตกรรมการจัดการขยะมูลฝอยอันตรายและขยะมูลฝอยติดเชื้อนะคะ แล้วเราก็อยากจะให้มีผู้นำด้านการจัดการขยะที่มาเป็นภาคีเครือข่าย มีผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่เกิดทักษะที่สามารถใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะนำไปแก้ไขปัญหาในชุมชน รวมไปถึงสิ่งสุดท้ายที่เป็นสิ่งที่เราคาดหวังที่สุดคือการได้ข้อเสนอโครงการที่แก้ปัญหาในชุมชนจากตัวคนในชุมชนเอง ซึ่งก็คือผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่เราคาดหวังว่าเราจะสร้างเขาขึ้นมานะคะ ในส่วนของผู้ใช้ประโยชน์ค่ะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หมดเลยนะคะ ตั้งแต่นักวิจัยเจ้าหน้าที่นักศึกษา หรืออาจารย์ในมหาวิทยาลัย หน่วยงานสาธารณสุขที่เกี่ยวข้อง ภาคประชาชนต่างๆ ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นหากโครงการนี้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนค่ะ เราจะสามารถถ่ายทอดต้นแบบเหล่านี้ไปยังชุมชนอื่นๆ ทั้งในและนอกจังหวัด น่าจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นข้างต้นที่เราได้กล่าวมาค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ที่เราคาดหวังจากการร่วมโครงการก็คืออสม.ค่ะ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการเราเนี่ยค่ะ มีการจัดการขยะที่ถูกต้องตามหลักวิชาการเพิ่มขึ้นจากเดิมอย่างน้อย30%ค่ะ เกิดผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการจัดการขยะมูลฝอยอันตราย ขยะมูลฝอยติดเชื้อในชุมชนจากกลุ่มเป้าหมายเพิ่มขึ้นอย่างน้อย30%ค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเราสามารถเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมในการเผยแพร่ความรู้ ใช้สื่อนวัตกรรมในการจัดการขยะมูลฝอยอันตราย และขยะมูลฝอยติดเชื้อ เพิ่มขึ้นจากเดิมอย่างน้อย30%ค่ะ ได้องค์ความรู้เกี่ยวกับการจัดการขยะมูลฝอยอันตราย และขยะมูลฝอยติดเชื้อ อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ ในการที่จะถ่ายทอดให้แก่อสม.หรือกลุ่มเป้าหมายที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกจังหวัดค่ะ และได้เอกสารบันทึกข้อตกลง และหนังสือรับรองการนำผลการศึกษาผลของโครงการไปใช้ประโยชน์ค่ะ เราคาดหวังที่สุดคือ Impact หรือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นค่ะ ในแง่ของด้านเศรษฐกิจค่ะ เราคาดหวังว่าเราจะลดการสูญเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวของผู้ป่วย ที่มีสาเหตุมาจากขยะมูลฝอยอันตรายและขยะมูลฝอยติดเชื้อค่ะ ลดการสูญเสียรายได้ระหว่างการพักรักษาตัวค่ะ ในส่วนของด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ ปริมาณขยะมูลฝอยอันตราย และขยะมูลฝอยติดเชื้อในพื้นที่ลดลงอย่างน้อย20%ลดการปนเปื้อนสารเคมีสะสมในดินและน้ำค่ะ และผลกระทบด้านสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือด้านสังคมค่ะ เราคาดหวังว่าจำนวนภาคีเครือข่าย ด้านการจัดการขยะมูลฝอยอันตราย และขยะมูลฝอยติดเชื้อเพิ่มขึ้นจำนวน 1 กลุ่ม ปริมาณขยะที่ถูกทิ้งในพื้นที่ที่ถูกต้องเพิ่มขึ้น10%และลดอุบัติการณ์ภาวะเจ็บป่วยของคนในชุมชน ซึ่งตรงนี้เองส่งผลต่อทั้งงบประมาณในด้านสาธารณสุข งบประมาณในด้านของการพัฒนาประเทศชาติ จะได้นำไปใช้ในส่วนอื่นๆ อย่างถูกต้องตามหลักต่อไปค่ะ ทั้งนี้ดิฉันขอขอบคุณคณะกรรมการและผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้ให้เกียรติได้รับฟังข้อเสนอโครงการจากทีมงานของเราขอบคุณค่ะ